With the ongoing spree of homicides and kidnappings across the city.
ตั้งแต่ช่วงที่เกมประกาศประมาณปี สองพันยี่สิบ เกมนี้ก็ถูกจับตามองเป็นอย่างมาก ทั้งการที่ได้ทีมงานที่ทำ Arkham Origins หนึ่งในเกมจากซีรีส์ Batman และ Super Hero ที่ดีอันดับต้นๆ และยังได้รับบทเป็นเหล่าฮีโร่ผู้สานต่อเจตนารมณ์ในการปกป้อง Gotham City ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นพวกเขามาเป็นตัวเด่นในเกมเท่าไหร่ จึงทำให้เต็มไปด้วยความคาดหวังมากมาย ทั้งจากแฟนๆ ของ Arkham Series และแฟนๆ จากค่าย ดี ซี Comics ก็มาดูกันว่าตัวเกมจริงๆนั้น จะสามารถถ่ายทอดจิตวิญญาณของนครอันมืดมนนี้ไปในทิศทางไหน ใน Gotham Knights Review
Bruce was Gotham. He was a friend.
Gotham Knights เปิดเรื่องมาได้น่าสนใจด้วยการจากไปของแบทแมน และแน่นอนว่าทั่วทั้งเมืองกอตแธมก็เต็มไปด้วยความวุ่นวาย อาชญากร แก๊ง และวายร้ายต่างๆ ก็เริงร่าไปกับเมืองที่ไร้ผู้พิทักษ์ และด้วยความตั้งใจที่จะสานต่อตำนานของ mentor ของพวกเขา ในการปกป้องเมืองนี้ อัศวินรุ่นใหม่ Nightwing Batgirl Red Hood และ Robin จึงรับไม้ต่อในการทำให้เมืองนี้สงบสุขอีกครั้งพร้อมทั้งสืบหาเงื่อนงำของคดีล่าสุดที่แบทแมนกำลังติดตามอยู่ และทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับองค์กรเก่าแก่ที่ทรงอิทธิพลสุดๆ อย่าง Court of Owls หรือสภานกฮูกนั่นเอง จุดแข็งที่สุดใน Gotham Knights น่าจะเป็นส่วนของเนื้อเรื่องหลักตลอดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ชั่วโมง โดยก็มาจาก Court of Owls ที่เหมือนเป็นการช่วยเพิ่มสิ่งใหม่ๆ ให้กับจักรวาลแบทแมนได้ดีทีเดียว นอกจากนั้นยังเต็มไปด้วยตัวร้ายที่คุ้นเคยมากมายไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เพนกวิน ฮาร์ลีควิน หรือสมาพันธ์แห่งเงา The League of Shadows และอื่นๆอีกมากมาย ที่นอกจากจะมาเติมเต็มการเล่าเรื่องใน Gotham Knights แล้ว ยังช่วย service ให้กับแฟนๆของจักรวาลนี้อีกด้วย สิ่งที่แตกต่างไปมากจาก Batman โดยเฉพาะ Arkham Series คือ charisma เฉพาะของอัศวินแห่งรัตติกาล หรือแม้แต่ในมุมของ Bruce Wayne เอง ด้วยวัยวุฒิและทัศนคติของเหล่าฮีโร่รุ่นใหม่ที่อาจจะไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่มืดมนเท่ากับแบทแมน ส่งผลให้โทนในการเล่าเรื่องและอารมณ์ต่างๆ จะดูไม่ได้กดดันและน่าหดหู่เหมือนกับซีรีส์ Arkham ซึ่งจุดนี้ก็อาจจะอยู่ที่ความชอบของผู้เล่นแต่ละคน แต่ในแง่บุคลิกของตัวเอกแต่ละตัวนั้นก็ถือว่าทำออกมาได้ชัดเจน และถ่ายทอดเอกลักษณ์ของแต่ละคนได้อย่างลงตัว
Killed me? That what you meant?
ตัวเกมใน Gotham Knights นั้นจะให้อารมณ์เหมือนเน้นปริมาณมากกว่าความลึก ที่โดยรวมก็ไม่ได้ถือว่าขาดอะไรไปเท่าไหร่สำหรับเกม Action Open World แค่ทุกอย่างอาจจะดูธรรมดาไปซะหมด เหมือนนำสูตรสำเร็จที่คุ้นเคยมาอยู่ในธีมแบทแมนที่หลักๆก็คือต่อสู้กับศัตรูทำภารกิจต่างๆ เพื่อค่าประสบการณ์ อัพเลเวล และนำค่าที่ได้มาปลดล็อก Skill Tree การ craft และสวมใส่อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้มีคลังแสงที่ดีที่สุด ส่วนโลกในเกมก็มีทั้ง Collectible Side Quest อาชญากรรมที่เกิดขึ้นแบบสุ่ม และกิจกรรมเสริมเหมือนกับเกม Open World ทั่วๆไป แต่ยังเหมือนขาดการขัดเกลาให้ผู้เล่นรู้สึกอยากจะมีส่วนร่วมกับคอนเทนต์เหล่านี้ ที่ไม่ใช่แค่ธรรมดาเกินไป แต่ยังไม่ค่อยหลากหลาย และทั้ง mechanic หรือระบบในเกมเองก็ขาดความทะเยอทะยานไปหน่อย ทำให้โดยรวมแล้ว โลกใน Gotham จึงดูผิวเผิน จืดชืดไปซะหมด และยังขาดเอกลักษณ์แบบเกมก่อนๆที่เคยทำมา แถมระบบนำทางภารกิจหลักบางครั้ง ยังดูสับสนสุดๆ จะมีส่วนที่น่าสนใจหน่อยก็น่าจะเป็นความหลากหลายของชุดของบรรดาฮีโร่ให้ปลดล็อก และการที่เราสามารถเล่น co-op แบบออนไลน์ในการทำสิ่งต่างๆในเกม ที่ถือว่าทำออกมาได้ดีและก็ให้รางวัลผู้เล่นแบบที่ควรจะเป็น การต่อสู้ใน Gotham Knights จะเน้นไปที่ระยะประชิด เน้นทำ combo ที่ยังให้อารมณ์กลิ่นอายแบบ Arkham อยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการต่อ combo สลับเปลี่ยนศัตรูไปเรื่อยๆ หรือหลบหลีกการโจมตี ที่ทำได้ลื่นไหลสวยงาม แต่ก็มีหลายๆส่วนที่ทำให้รู้สึกว่าแตกต่างจากเดิมอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเติมเกจโมเมนตัมเมื่อเราโจมตีหรือหลบหลีกสำเร็จ ที่เมื่อเต็มก็สามารถใช้ความสามารถพิเศษ รวมไปถึงตัวเกมยังพยายามใส่อาวุธระยะไกล เข้ามาให้กับการต่อสู้ นอกจากนั้นยังมีความเสียหายจากการโจมตีด้วยท่าต่างๆ ที่ส่งผลต่อ Status Effect อีกด้วย โดยรวมแล้วการต่อสู้ของ Gotham Knights ก็ทำออกมาได้สนุก ลื่นไหล แม้ว่าหากเทียบกับซีรีส์ Arkham แล้วยังคงไม่ดีเท่า ดูลอยๆ และไม่ค่อย intense เท่าไหร่ ที่สำคัญก็คือการสลับตัวละครกลับไม่ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างในการเล่นเท่าที่ควร ต่างแค่จังหวะ ค่าพลัง อาวุธระยะไกล และสายการอัปเกรดเท่านั้น แต่ก็ยังให้อารมณ์ที่ท้าทายและน่าพึงพอใจ หลังจากใช้เทคนิคต่างๆ จัดการกับศัตรูโหดๆ หรือกลุ่มศัตรูที่มาพร้อมๆกันหลายชนิดได้อยู่ Gotham Knights ยังพยายามใส่ความเป็น rpg เข้ามา นอกเหนือจากระบบพัฒนาตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขความเสียหายเวลาโจมตี ที่อาจจะดูแปลกๆไปหน่อยสำหรับเกม action ซูเปอร์ฮีโร่ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าเล่นได้สนุกเพลินๆ แต่ขาด wow factor ที่หลายๆคนคาดหวัง รวมไปถึงการต่อสู้กับบรรดาบอสด้วยเช่นกัน ที่ก็ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์ แต่กลับไม่ได้รู้สึกพิเศษหรือ epic จนน่าจดจำอย่างที่ควรจะเป็น ส่วนอื่นๆ นอกเหนือจาก combat ก็ยังคงให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน ที่มีผสมทั้งส่วนที่ดีแล้วก็ส่วนที่ขัดใจ อย่างเช่น Stealth หรือลอบเร้น ที่เหมือนใส่เข้ามาให้แค่รู้ว่ามีเท่านั้น การเดินทางภายในเมืองกอตแธมไม่ว่าจะด้วยยานพาหนะ เช่น Batcycle ที่พอใช้ได้ แต่รู้สึกว่า speed ดูช้าไปหน่อย รวมไปถึงการ gliding หรือห้อยโหนภายในเมืองเอง ก็ถือว่าทำออกมาได้พอใช้ได้ แต่อย่าได้เทียบกับ Arkham Series เพราะยังถือว่าห่างชั้นกันเยอะทีเดียว และส่วนของ Puzzle แก้ปริศนาต่างๆ อย่างการตรวจสอบหลักฐานเพื่อหาความเชื่อมโยงของเบาะแสและคดี ที่แรกๆก็ดูแปลกใหม่ แต่เมื่อเจอบ่อยๆ ก็อาจจะรู้สึกซ้ำๆธรรมดาไปสักหน่อย Art Style ของเกมเองถือว่ามีหลายส่วนที่น่าประทับใจ ที่นครกอตแธมเองก็ยังคงเต็มไปด้วยความมืดมน ชื้นแฉะ สกปรกแบบที่เราคุ้นเคยจากแฟรนไชส์นี้ และแต่ละเขตเองก็มีทั้งสถาปัตยกรรมและสภาพแวดล้อมเฉพาะตัว ที่อ้างอิงจากประวัติศาสตร์ของเมือง และยังคงมีหลาย ๆ มุมที่พอจะให้หยุดชื่นชมแสงสีของตัวเมืองได้อยู่ ส่วนรายละเอียดของกราฟิกเองก็ถือว่าดูดีทั้งฉากและตัวละคร แต่ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นเกมที่ลงเฉพาะ gen ใหม่อย่างเดียว น่าจะทำออกมาได้ดีกว่านี้ รวมไปถึงฝั่งของ performance ที่ทั้งเครื่อง Xbox Series X และ ps5 ยังสามารถแสดงผลได้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นที่ค่อนข้างน่าผิดหวัง น่าจะมีโหมดให้เลือกปรับได้ แต่ยังดีว่าเป็น สามสิบ เฟรมที่ค่อนข้างนิ่ง อีกสิ่งที่ถือว่าทำออกมาได้พอใช้ได้ก็คืองานด้านเสียง ไม่ว่าจะเป็น Sound Effect ที่หนักแน่น เสียงตกกระทบของ action ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่ม Impact ให้กับการต่อสู้ ไปจนถึง Ambience และเพลงของแต่ละฉาก แต่ละสถานที่ แต่ละเหตุการณ์ ที่ก็ถือว่าช่วยเพิ่มอรรถรสได้อย่างดี แต่ track ก็แอบซ้ำเยอะไปสักหน่อย ส่วน Voice Acting ก็ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมทุกตัว ตั้งแต่ตัวหลักไปจนถึงศัตรูลิ่วล้อตามถนนในเมือง แต่ Dialogue ระหว่าง gameplay หรือช่วงที่เดินทางใน Open World กลับใช้ซ้ำกันบ่อยเกินไป แต่ก็ถือว่าช่วยให้ทุกๆอย่างที่ธรรมดาใน Gotham Knights ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น
Let's play.
หากคุณเริ่มต้นด้วยการนำเกมนี้ไปเปรียบเทียบกับ Batman Arkham Series ก็รับรองได้เลยว่าจะตามมาด้วยความผิดหวังมากมาย แต่หากจะมองว่า Gotham Knights คืออีกหนึ่งเกมซูเปอร์ฮีโร่แนว Action rpg ในโลกแบบ Open World ที่ใช้ setting เป็นนคร Gotham ก็ถือว่ามีองค์ประกอบที่ครบถ้วน ทั้งแผนที่ที่มีอะไรให้ทำมากมาย ส่วนของ gameplay ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้สำรวจแก้ปริศนา ที่สนุกแต่ทุกอย่างอาจจะดูธรรมดาไปซะหมด ไม่ได้มีอะไรหวือหวา เหมือนเป็นสูตรสำเร็จและขาดความทะเยอทะยาน จะมีโดดเด่นอยู่บ้างที่เนื้อเรื่องและ art style ที่ยังให้อารมณ์แบบแบทแมนอยู่ กับงานด้านเสียงและ voice acting ของตัวละคร แต่ก็แอบมีเสียดายเรื่อง performance อยู่ ที่ล็อกไว้แค่ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น ดังนั้นหากคุณสลัดภาพของ Arkham Series ไปได้ หรือเป็นแฟนเดนตายของ Batman ก็อาจจะทำให้เล่น Gotham Knights ได้เพลินๆ เรื่อยๆ แม้ว่าในตลาดจะมีเกมแนวนี้ที่ทำได้ดีกว่าและน่าเล่นกว่าก็ตาม
He always said people needed something to believe in.
Let's finish what Bruce started.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Gotham Knights พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ